สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ครับ มาดู ว่าเราจะไปดู หุ้นนะครับที่ มีโอกาส
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
แล้วก็มาเก็งกำไรกันนะครับใน 5 ตัว โดยวันนี้เราจะข้ามไปที่ตัว No Most Active Volume Value นะครับ ไปดู Value นะครับไปดู Value กันหน่อยนะครับ โดย 5 ตัวแรกนั้นนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือตัว ไทยนะครับ หุ้นนะครับ หุ้นตัว การบินไทย หรือรักคุณเท่าฟ้านะครับ ราคาของการบินไทยนะครับ ก็บวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับตั้งแต่ ทำการเปิดตลาดมาได้ 4 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แต่ว่าเขาหยุดทำการนะครับวันเป็นวันเสาร์นะครับ แต่ราคาของเมื่อวานก็บวกขึ้นไปตั้ง 1.30 บาท ถือว่า ดีขึ้นมาอย่างชัดเจนและรุนแรง มาอยู่ที่ 14.70 บาทนะครับ ถ้าหุ้นการบินไทยนี่มีราคาขึ้นมานะครับ หุ้นอีกตัวที่มีราคาตามมาก็คือ BBL นะครับ เนื่องจากว่า BBL นั้นถือหุ้นของการบินไทยนะครับ คือถ้าการบินไทยขึ้นเยอะเท่าไหร่ BBL ก็รวยได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านนักทุนอยากลองเก็งกำไรก็ ลองซื้อ BBL แล้วก็รอดูว่า ในไตรมาสถัดไปเขาจะมีการประกาศผล F45 หรือกำไรอย่างไรนะครับ ยิ่ง การบินไทยมีเยอะขึ้นราคามากขึ้นเท่าไหร่ ตัว BBL ก็จะราคากำไรได้มากขึ้นเท่านั้น ก็ลองพิจารณาดูด้วยนะครับถ้า ท่านเห็นว่า อยากจะเก็งกำไรใน BBL ก็ลองพิจารณาตัวนี้ด้วย ก็เรียนให้ท่านทราบไว้ก่อนนะครับ มาดูนะครับ การบินไทยนั้นนะครับ ก็บวกขึ้นไป 1.30 บาท ราคามาอยู่ที่ 14.70 บาทนะครับ ก็ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ จาก 4 วันล่าสุดนะครับ ก็บวกไป 350% นะครับ 450% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 660 650% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 342%นะครับ PE อะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำการ เปิด การตลาดขึ้นมา เปิดการขายขึ้นมานะครับได้ 4 วัน ไปดูกราฟของเขานะครับ เห็นว่าราคาพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาบวกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าการดึงกรอบของกรอบ linear regression ยังคง ต้องค่อยๆดึงกันขึ้นไปนะครับ volume ก็ยังมี volume เข้ามาเยอะ แล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามาเยอะนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นทั้งสิ้น แล้วก็ ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็พิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับว่า ท่านจะ จะเข้าเก็งกำไรในแต่ละวันนะครับ ก็ อย่าลืมว่า มันมีดอยอยู่นะครับ เพราะว่า หุ้นอะไรก็ตามที่มีความนิยมหรืออะไรพวกนี้เนี่ยต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับท่านต้องมีความแน่วแน่และมี เขาเรียกอะไรนะครับ มีเทคนิคอย่างมากถ้าเกิดท่านเข้าแล้วนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ท่านถือยาวนะครับไม่แนะนำให้ถือยาวแต่ให้เข้าทำกำไรได้เป็นระยะระยะ ก็เรียนให้ท่านด้วยความเป็นห่วงนะครับ แนะนำว่าควรจะขายเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับหุ้นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือ KTB KTB วันนี้ก็บวกเมื่อวานก็บวกขึ้นไป 0.60 สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาก็บวกขึ้นมาอยู่ที่ 24.10 สตางค์หรือ 10 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็บวกไป 7% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 11% นะครับ1 วีคที่ผ่านมาก็บวกไป 9% นะครับถือว่าเป็นจังหวะอัน ดีนะครับสำหรับตัว KTB นะครับหลังจากที่ เข้าใจว่าโดน force sell ไปนะครับ ทีนี้นะครับจังหวะของเขาราคาพุ่งบวกขึ้นมานะครับอย่างชัดเจนแล้วก็การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band ส่งผลให้ราคา ดีดขึ้นไปนะครับ ดีดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่ามี volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่สีแดงนะครับที่ 107.20 million นะครับแต่ว่า MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกับ RSI นะครับยังคงชี้ชันขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับท่านที่ ขึ้นไปก็ ระวังติดดอยนะครับ แต่ว่าคงไม่มีความสำคัญอะไรกับ VI นะครับถ้าเกิดท่านเป็นนักลงทุนแนว VI ก็ สบายใจนะครับราคาก็ยังคงต้องถือต่อไปนะครับ แต่ว่านักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะต้องขายทำกำไรไปบ้างก็เป็นจังหวะการทำกำไรนั่นเองนะครับสำหรับ KTB นะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับของ KBank นะครับ KBank ก็มี value อยู่2ล้าน2นะครับมี บวกขึ้นไปตั้ง 1.50 บาทนะครับ ราคาก็มาอยู่ที่168 บาทนะครับ โดย KBank นะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6% 1 วีคล่าสุดอยู่ที่ 467% นะครับ PE อยู่ที่ 8.14 เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ 7.14% มี EPS ที่ 5.67 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นี่คือ KBank นะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ก็ยังคง sideway ขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญด้านบนนะครับของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับจุดสูงสุดนะครับ เมื่อถึงจุดสูงสุดเขาก็ย่อตัวลงมา และบางท่านก็ติดดอยนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวนี้ยังมีโอกาส sideway ขึ้นไปได้ต่อ แต่ว่า ก็ ยังค่อยๆ sideway ต่อไป และโอกาสราคาจะไปที่ประมาณสัก 172 บาทนะครับ เราดูไปล่วงหน้านะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 168 บาท มีโอกาสขึ้นไปที่ 172 บาท ก็ เก็งกำไรกันต่อไป แม้ว่า volume เริ่มออกนะครับ เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ อยู่ที่ 13.32 million นะครับ ส่วนใน MACD ยังคง sideway ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นไปชน overbought จะขึ้นไป oversold นะครับ ที่ 72 จุดนั่นเองนะครับ ก็เก็งกำไรต่อไปแต่ว่าท่านก็ต้องตั้งมีวินัยในการ cut loss นะครับ ก็อยู่ที่ท่าน ชอบที่จะตั้งอย่างไร ก็ตั้ง cut loss ใกล้ๆ จุดสูงสุดที่ท่านทำกำไรได้กันแล้วกัน ถัดมานะครับนี่คือตัวแรกที่เป็นสีแดงนะครับ นั่นคือ Advance นะครับ ตัวนี้ก็ มีหลังจากที่ประกาศ ออกมาว่ามีกำไรอะไรยังไงนะครับ ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่าราคาวันนี้ลบไป 1 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 297 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งลบไปนะครับ ลบไป 1 จุดนะครับ ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4.5 จุดนะครับ แล้วก็ 1 วีที่ผ่านมาก็บวกไป 3.13 จุดนะครับ PE ก็มีอยู่ที่ 22.30 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.57% มี EPS ที่ 7.25 บาท แล้วก็มีการปันผลที่ 6.89 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าปันผลเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้กำไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้กำไรต่อไปจาก 3BB หรือจากตัว Mono Max นะครับ ที่ พิเศษก็คือ ลดการ จ่ายค่ารายเดือนสำหรับการดู Mono Max นั่นเอง เหลือ 199 บาทจาก 299 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งทำกำไรนะครับ โดยนะครับ ราคายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ย่อตัวบ้างนะครับ เพื่อทำกำไรนะครับ เป็นการย่อตัวทำกำไร แต่ว่าโอกาสจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ ราคา 300 บาทนะครับ ราคาจะขึ้นไปที่ 300 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 297 บาทนะครับ โดยมี volume เป็น volume สีแดงนะครับ7ล้าน 7.29 million นั่นเองนะครับ ส่วน MACD ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero Sideway ออกด้านข้าง ตัว RSI โค้งลงนิดหน่อยนะครับ ราคาอยู่ที่ 59 นะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะมี Parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง แล้วก็เหนือเส้น200วันนะครับ ราคาถ้าอยู่เหนือเส้น200วันเป็นการการันตี เพราะว่าถ้าราคาชนเส้น200วันจะเด้งกลับขึ้นไปนั่นเอง ตอนนี้ก็ถือว่าเก็งกำไรได้ต่อไป ราคากำไรย่อลงมาเป็นระยะนิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่เสียหายอะไร เก็งกำไรต่อไปนะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ CPALL นะครับ CPALL วันนี้ลบไปล่าสุดลบไป 1.25 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 46.25 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 17 11%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 3%เท่ากับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยมี PE ที่ 15.4.54 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.93% มี EPS ที่ 0.83 สตางค์ต่อหุ้น ตัวนี้คือกำไรสุทธิหรือ EPS นั่นเอง แล้วก็ไม่เคยมีการปันผลหรือ DPS ที่ 1.35 บาทนะครับ ไปดูกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่าราคาย่อลงมาอยู่ตรงกลางนะครับของเส้น Bollinger Band แล้วการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ยังกำลังส่งผลอยู่นะครับ เขากำลังจะเลือกข้างแต่ราคานั้นกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือจะเป็นขาลง จากการมีสัญญาณของ doji นะครับ เป็นได้ทั้งลงและเป็นได้ทั้งขึ้น แต่จากตรงนี้เราก็ต้องดู indicator นะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะลงสังเกตได้จาก RSI เพราะฉะนั้นโอกาส RSI ชี้ลงนะครับเพราะอะไรครับ RSI ชี้ลงมาที่นะครับ RSI ชี้ลงมาที่ 40 49 นะครับ ต่ำกว่า 50 พอดี MACD Sideway down นะครับ Sideway down ลงมาต่ำกว่า Signal แล้วก็ยังเหนือเส้น zero ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไป แต่ว่า volume เป็น volume เข้านะครับ มี volume ซื้อส่วนใหญ่ 14.9.59 million นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ CPALL ได้ทั้งขึ้นและลงนะครับ อยู่ที่ข่าวดีเข้ามานะครับ เพราะนั้นก็จับตาดูตัว CPALL ด้วยการว่าจะมีข่าวดีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ดูผลการดำเนินงาน F45 อีกครั้งนะครับ ถ้าราคาเข้ามาในข่าวดีราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป ถ้าราคามาในข่าวร้ายก็ราคาก็จะร่วงแรงนะครับ แต่ถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเราดูจาก indicator หรือราคาวัฏจักรของราคาคือต่ำสุดเด้งขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นโอกาสลงมานั้น 60% นะครับโอกาสดีดกลับขึ้นไป 40%เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสทั้งลงและขึ้น ท่านพิจารณาดูว่าจะจัดตัดสินใจอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าย่อลงมาท่านควรจะมีจุดตั้ง cut loss ออกไว้นะครับ นี่ก็คือ CPALL นะครับ นี่คือการ แนะนำแล้วก็วิเคราะห์นะครับใน 5 ตัวแรกของ Most Active Volume นะครับ ก็เรียงตามลำดับนะครับ 5 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 1 แล้วก็ 2 ล้านถ้วนนะครับสำหรับตัว Most Active Value นะครับ หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจและ มีความเข้าใจในการที่จะเก็งกำไรในแต่ละตัวนะครับ มันเหมือนกับว่า ย่อตัวเพื่อขายทำกำไร เพราะนั้นเนี่ยแต่ละตัวก็อาจจะสูงเกินไป แล้วก็อาจจะติดดอยได้ด้วยก็ได้ เพราะนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนจะตั้งแล้วก็ มีวินัยอย่างไรนะครับด้วยความเคารพก็ขอทุกคนโชคดีไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.